สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำแมงกะพรุนแบบง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ในแถวที่ 1 เราจะทำห่วงวงกลมแล้วจะควักธรรมดา 6 ครั้ง ควักธรรมดาคือแทงหัวเข็มลอดเข้าไปในวงกลม ควักไหมลอดวงกลมขึ้นมานะคะ จะได้เป็นห่วง2ห่วง แล้วพันหัวเข็มดึงรวบ2ห่วงเลยนะคะทำซ้ำๆอย่างนี้ทั้งหมด6ครั้งค่ะ ที่2นะคะ เราจะควักธรรมดาในช่องเดียวกันเนี่ยทำซ้ำ2ครั้งนะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อจบงานจะกลายเป็น12ช่องค่ะลองนับช่องดูนะคะ แถวที่2เนี่ยจะต้องได้12ช่องค่ะ ถ้าได้12ช่องแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะในแถวที่3เราจะเริ่มต้นด้วยควักธรรมดาในช่องแรกนะคะ และในช่องที่2เราจะควักธรรมดาแบบซ้ำ2ครั้ง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนจบงานค่ะ ในแถวที่ 3 ถ้าทำถูกต้องเราจะนับช่องได้ทั้งหมด 18 ช่องค่ะ แถวที่ 4 ช่องที่ 1 ควักธรรมดา 1 ครั้ง ช่องที่ 2 ควักธรรมดา 1 ครั้ง ในช่องที่ 3 ควักธรรมดาแต่ทำซ้ำกัน 2 ครั้ง ทำเช่นเดิมจนจบงานค่ะ แถวที่ 4 ถ้าจบงานแล้วจะได้ทั้งหมด 24 ช่องค่ะ มาเริ่มต้นแถวที่ 5 ถึงแถวที่ 7 กันนะคะ แถวนี้เราจะควักธรรมดานะคะ ช่องละ 1 ครั้ง รวมทั้งหมดแต่ละแถวก็คือ 24 ช่อง ทำทั้งหมด 5 6 7 ก็คือทำอีก 3 แถวค่ะ แถวที่ 5 ถึงแถวที่ 7 ขอเร่งคลิปนิดนึงนะคะ เพื่อให้คลิปตัดต่อได้เร็วขึ้นค่ะ ครบแถวที่7แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแถวที่8กันนะคะ ทุกท่านจะสังเกตนะคะว่าไหมแต่ละช่องจะมีไหมอยู่2เส้น คือไหมด้านนอกกับไหมด้านในนะคะ ในแถวที่8เนี่ย เวลารวบเราจะรวบแค่ไหมด้านในนะคะ วิธีการรวบก็คือ การพัน ตามตัวอย่างเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำทั้งหมดเนี่ยรวบ 12 ครั้งค่ะ จากช่อง 24 ช่องจะกลายเป็นเหลือแค่ 12 ช่องค่ะ จบงานในแถวที่ 8 จะมีช่องเหลือทั้งหมด 12 ช่อง ปิดเก็บงาน และเหลือไหมไว้เยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อสำหรับการทำงานในขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำหนวดแมงกะพรุนกันนะคะ ดูจากคลิปได้เลยค่ะ อันนี้คือการเก็บ ตัวปลายไหมนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลุดลุ่ยง่าย ขึ้นโซ่4ได้เลยค่ะ เก็บจบงานที่โซ่ที่3ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่4ค่ะ เก็บจบงานในโซ่ที่3ทำเช่นนี้นะคะ ทั้งหมด4ครั้ง ก่อนจบงานนะคะ ให้ถักโซ่4ตัดไหมนะคะ ตัดส่วนปลายด้วยจนชิดได้เลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด2อันนะคะ หนวดอีก2เส้นที่ยาวเท่ากันนะคะ ก็ทำเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะทำซ้ำทั้งหมด5ครั้งค่ะ หนวดอีก1คู่นะคะ เราจะทำเช่นเดิม แต่ทำซ้ำทั้งหมด6ครั้งค่ะ ตัวแมงกะพรุนหรือหนวดแมงกะพรุน อยากได้สีไหนก็สามารถสลับได้หมดเลยค่ะ จัดรวมหนวดแมงกะพรุนเข้าด้วยกัน จัดดึงโยกให้สวยงามค่ะ ถ้าใครอยากได้หนวดแมงกะพรุนมากกว่านี้ก็ถักเพิ่มได้ค่ะ ถึงเวลาประกอบร่างแมงกะพรุนแล้วนะคะ หนวดแมงกะพรุนอยู่ตรงกลาง ยัดใยสังเคราะห์รอบๆค่ะ ดูว่าแมงกะพรุนน้อยอวบอ้วนพอดีหรือยัง ถ้าอวบอ้วนพอดีแล้วเราจะเริ่มมาปิดงานกันนะคะ วิธีปิดงาน ทำตามคลิปได้เลยค่ะ ก็คือการรวบห่วง 2 ห่วงให้เหลือ 1 ห่วงนั่นเอง ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนจบงานค่ะ หนวดน้องแมงกะพรุนยังไม่แน่นพอนะคะ เราก็จะมาใช้เข็มเก็บงานอีกทีค่ะ เพื่อความแน่นนะคะ เราจะเริ่มทำระบายให้น้องแมงกะพรุนนะคะ เพื่อความสวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนทำระบายนะคะ รวบไหม ในห่วงสุดท้ายกับในห่วงแรกเข้าด้วยกันค่ะ โซ่3ค่ะ วรรคธรรมดาในช่องเดิมค่ะ ช่องถัดไป ควักและปิดงานค่ะ ทำซ้ำๆอย่างนี้จนจบงานค่ะ ก็คือการขึ้นโซ่3ควักธรรมดา ช่องถัดไปควักปิดงาน เหลืออีกนิดเดียวแล้วค่ะ จะจบงานแล้ว จบงานแล้วนะคะ ตัดไหมได้เลยค่ะ แล้วเราค่อยมาเก็บงานกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับน้องแมงกะพรุนกันนะคะ จะทำยิ้มน้อยหรือยิ้มมากก็แล้วแต่เลยค่ะ จะทำปากแดงปากซีดตามสบายค่ะ ติดลูกตาให้หน่อยนะคะ บางคนอาจจะใช้ไหมเป็นการทำตาก็ได้ค่ะ หรือถ้าได้ตาที่มันมีก้านเสียบเข้าไปจะดีกว่านี้นะคะ ปิดจ็อบงานน้องแมงกะพรุนแล้วนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ